สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety วันนี้เราจะกลับมาดูกันในเรื่องของ Excel อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้นะฮะจะต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว เราจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์กันนะฮะ ก็คือตัว What If Analysis นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Goal Seek นะฮะ เป็นหนึ่งในตัวช่วยนะครับในหมวดของตัว Forecast นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะฮะ Data แล้วก็ตรงนี้ Forecast นะครับ นั่นก็คือเราจะใช้ What If Analysis ตรง Goal Seek ตรงนี้นั่นเองนะฮะ วิธีการนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนเนาะก็คือเราสมมุติว่าเรามีนะฮะ product อยู่ 4 ตัวนะครับ A B C D จำนวนชิ้นที่เราจะขายเท่ากับเท่านี้นะฮะเรามีต้นทุนเท่ากับ 50 บาท ราคาขายที่เราตั้งไว้คือแบบนี้นะครับ marginal income หรือกำไรขั้นต้นเราจะเป็นเท่านี้นะฮะ แล้วก็ยอดขายทั้งปีของเราจะเป็นเท่านี้นะฮะอันนี้ตัวเลขสมมุตินะฮะสมมุติว่าเรานะฮะเป็นเซลล์ที่ดูแลนะครับ product B อยู่นะครับเราก็คือจะมียอดขายที่เราจะต้องขายให้ได้ภายในปีนี้ 40,000 บาทนะครับสมมุติว่าเจ้านายเรามาถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าผมต้องการให้คุณทำยอดขายให้ได้ 60,000 ล่ะ คุณจะต้องขายนะฮะจาก 500 ชิ้นเนี่ยเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับวิธีการนะฮะเราก็คือจะมาที่ data นะฮะแล้วก็มาที่ what if analysis แล้วก็มาเลือกที่ goal seek นะฮะมันจะมีข้อมูลให้เราต้องกรอกอยู่ 3 ช่องนะครับ Set cell ก็คือเซลล์เป้าหมายที่เราต้องการนะฮะว่าเราต้องการเปลี่ยนเซลล์ตรงนี้ยอดขายในช่องนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะก็คือเราจะเซตที่เซลล์นี้นะฮะยอดขายนั่นเอง แล้ว value ที่เราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นล่ะนะฮะก็คือเจ้านายเราบอกว่าเขาอยากได้ 60,000นะครับเราก็พิมพ์ 60,000 ไปได้เลยหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นนะฮะแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ช่องไหนนะฮะในกรณีนี้เราก็คือจะต้องเปลี่ยนที่จำนวนชิ้น เพราะว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มยอดขายจาก 40,000 เป็น 60,000 เราจะต้องขายเพิ่มจาก 500 ชิ้นเนี่ยเป็นกี่ชิ้น เราก็มาคลิกที่เซลล์นี้แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนแปลงให้ละโดยที่ไม่กระทบกับสูตรที่เราทำไว้นะฮะนั่นก็คือ ถ้าเราอยากได้ยอดขาย 60,000 เราจะต้องขายเพิ่มเป็นจำนวน 750 ชิ้นนั่นเองนะครับก็คือเพิ่มมา 250 ชิ้น นะฮะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะก็คือสูตรที่อยู่ข้างในเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่กระทบสูตรทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมเขาก็คือจะเปลี่ยนแปลง แค่ไส้ในที่เราต้องการจะรู้ให้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ 1 หรือถ้าต้องการรู้ว่า สมมุติว่าเรานะฮะมาดูแลที่ผลิตภัณฑ์ D นะครับ D Dog นะฮะอันสุดท้ายนะ เรามี MI นะครับ marginal income เนี่ยเราได้กำไรจาก product D เนี่ยอยู่ที่ 60% ถ้าเราต้องการนะครับสมมุติเจ้านายเราบอกว่าอยากได้กำไรเพิ่มจาก 60 เนี่ยเป็น 80 นะฮะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นราคาขายเนี่ยเพิ่มเป็นเท่าไหร่ นะฮะหมายความว่า ต้นทุนเราไปแตะไม่ได้นะครับจำนวนชิ้นเราก็คือเท่าเดิม สมมุติว่าเท่าเดิม แต่เราอยากเพิ่มที่ยอดขายแทนนะครับที่ราคาขายแทนนะฮะว่าจากเดิมที่เราขาย 80 เนี่ยเราต้องเพิ่มเป็นกี่บาทเพื่อให้เราได้กำไรมาเป็น 80% นะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็มาที่ data what if analysis แล้วมาที่ goal seek นะฮะ set cell นะครับเราต้องการเปลี่ยนที่ตัวเปอร์เซ็นต์นะฮะกำไรเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ใช้ที่เซลล์นี้ถูกแล้วนะครับ แล้วก็จาก to value นะครับก็คือจาก 60 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ 80%ที่เราต้องพูดถึงก็คือพิมพ์ 80%ไปได้เลยนะครับแล้วเราจะต้องการเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ไหนนะครับเราก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงที่ราคาขายเนาะเพราะฉะนั้นเราก็คือจะมาคลิกที่เซลล์นี้นะครับจากแทนจำนวนชิ้นจากเมื่อกี้นะฮะคนละตัวอย่างกัน เราก็จะมาคลิกที่ราคาขายแทนนะฮะแล้วก็กดโอเคนะครับมันก็จะรู้แล้วว่าอ่ะจากเดิมนะครับเราขายที่ 80 นะฮะกำไร 60 เนาะแล้ว60%นะ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้กำไร 80%เราต้องเพิ่มราคาขายมาจากชิ้นละ 80 เป็น 90 โดยที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ คือจำนวนชิ้นขายเท่าเดิมจำนวนราคาต้นทุนเท่าเดิมนะฮะ แล้วก็เราก็คือจะได้เงินเพิ่มเท่านี้เพราะว่าราคาขายเราเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสูตรเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้ Goal Seek ในการหาเป้าหมายนะครับ แล้วก็คำนวณย้อนกลับมาว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างระหว่างทางต้นทางนะครับ ก่อนที่เราจะได้เป้าตามที่เราต้องการนะฮะประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ